สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาแจกสูตรน้ำยำลูกชิ้นนึ่ง ขั้นตอนการเตรียมลูกชิ้นและการจัดหน้าร้าน เพื่อเป็นแนวทางการสร้างอาชีพกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของลูกชิ้นกันก่อนค่ะ ยุ้ยจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์เจ็ดนะคะ ลูกชิ้นฮอทดอกปูอัดหมูยอ เราก็เลือกที่อร่อยหน่อยนะคะ ราคาก็อาจจะแพงกว่านิดหน่อย จากที่ขายก่อนหน้านี้ก็จะมีลูกชิ้นหลายแบบค่ะ แต่ตัวที่ขายดีก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ยุ้ยก็เลยเลือกขายแค่นี้ ยุ้ยขายไม้ละสิบบาททุกไม้ค่ะ ยำฟรี วิธีเสียบก็ตามในคลิปได้เลยค่ะ เวลาเราซื้อลูกชิ้นมาเราจะไม่ล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะจะทำให้ลูกชิ้นเสียเร็ว อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ พอเราเสียบลูกชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแยกประเภทของลูกชิ้นไว้ แล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อย นำไปแช่ในถังน้ำแข็งค่ะ เพื่อที่ลูกชิ้นจะได้ไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่เสียเร็วด้วยค่ะ การคิดต้นทุนราคาขายแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ของยุ้ยอยู่ต่างจังหวัดก็จะดูราคาตลาดส่วนใหญ่ค่ะ ว่าเขาจะขายราคาประมาณไหน แล้วก็ขายราคาให้ใกล้เคียงกับเขาหรือราคาเท่าเขาค่ะ แต่ถ้าเรามีค่าเช่าที่ที่แพงนะคะ หรือแหล่งที่ลูกค้ามีกำลังจ่าย เราก็สามารถตั้งราคาที่แพงขึ้นตามปัจจัยและสถานที่ค่ะ วิธีคิดกำไรของการขายลูกชิ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความพอใจและปัจจัยวิธีคิดของแต่ละคนได้เลยค่ะ ส่วนของยุ้ยนะคะ จะคิดราคาลูกชิ้นต่อหนึ่งถุง หักต้นทุนต่อถุงแล้วนะคะ จะต้องมีกำไรอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำมาถัวเฉลี่ยกับค่าต้นทุนผักนะคะ น้ำยำ ค่าที่ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะอื่นๆนะคะ รวมถึงค่าแรงของเราด้วยค่ะ การค้าขายในยุคนี้นะคะ ถ้าเราขายราคาไม่แพงจนเกินไป ลูกค้าสามารถซื้อกินได้ มีกำลังจ่าย ลูกค้าอยู่ได้ เราที่ค้าขายก็อยู่ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าเราจะขายถูกหรือขายแพง แต่ถ้าเราขายได้ในปริมาณที่น้อย เราก็จะไม่ค่อยเห็นกำไรค่ะ เพราะกำไรจะไปอยู่ที่ของที่เราขายไม่หมดค่ะ แต่ถ้าเราขายได้ในจำนวนที่เยอะ เราจะเห็นกำไรได้อย่างชัดเจนแน่นอน ของที่ขายทุกอย่างต้องมีกำไรค่ะ แต่จะมากหรือจะน้อย นั่นอีกเรื่องนึงค่ะ ผักที่ยุ้ยใช้ยำก็จะมีต้นขึ้นช่าย แครอท หอมหัวใหญ่ แล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูขาวค่ะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ เราก็จะนำไปลวกก่อนค่ะ แล้วก็แพ็คใส่ถุงเอาไว้ เห็ดจะใส่ถุงอยู่ที่ สี่สิบ กรัมค่ะ เห็ดจะขายถุงละ ห้า บาทค่ะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนน้ำยำกันค่ะ อัตราส่วนของส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ยุ้ยจะแปะรายละเอียดเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนของพริกยำกันก่อนค่ะก็จะมีโซดา เราจะใช้พริกแดงจินดานะคะ อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ มีน้ำเปล่านะคะ เอาไว้สำหรับลวกพริกค่ะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วให้เราปิดแก๊สค่ะ แล้วก็นำพริกของเราลงไปลวกค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือดูให้สีของพริกนะคะ จากสีแดงให้เปลี่ยนเป็นสีออกส้มๆค่ะ แค่พอเปลี่ยนสีค่ะ เราจะใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ เดี๋ยวพริกจะสุกเกินไป จากสีแดงก็จะเป็นสีส้มอ่อนๆแบบนี้ ให้เราตักขึ้นนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ พอพริกของเราสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ ให้นำมาปั่นค่ะ โดยที่เราจะใส่น้ำโซดาลงไปนะคะ แค่พอพริกปั่นได้ค่ะ เราจะไม่ใส่โซดาเยอะค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดตามชอบได้เลยค่ะ การทำวิธีนี้นะคะ จะทำให้พริกของเราไม่บูดและไม่เซ็ง เพราะพริกถ้าปั่นทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ กับอากาศด้านนอกแบบนี้ก็จะมีกลิ่นแล้วก็จะทำให้บูดเร็วได้ค่ะ แต่ถ้าพริกปั่นของเราใช้ไม่หมดนะคะ แนะนำให้แช่ช่องแข็งนะคะ จะเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ แต่จะให้ดีนะคะ เราจะต้องปั่นแค่พอขายค่ะ จะได้ดูสดใหม่ค่ะ ต่อไปเราก็ไปทำส่วนผสมของน้ำยำกันค่ะ
รายละเอียดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ
สูตรนี้นะคะ เราจะไม่ใช้มะนาวสดนะคะ ยุ้ยจะใช้เป็นมะนาวผงค่ะ เพื่อความเปรี้ยวที่คงที่ค่ะ เราจะใช้มะนาวผงนะคะ ละลายกับน้ำพักไว้ก่อนค่ะ มะนาวผงจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราหาได้ คนผงมะนาวให้ละลายค่ะ ต่อมาเราก็ใช้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำ ใส่ซอสพริก รากผักชี กระเทียมดอง กระเทียมจีน ผงชูรสเราจะใส่แค่หนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ หลังจากนั้นเราก็นำมาปั่นรวมกันค่ะ เราจะทำเป็นเบสน้ำยำแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใส่พริก เพราะว่าบางทีลูกค้าอาจจะไม่ชอบเผ็ดค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ ปั่นให้เข้ากันแป๊บเดียว จะเป็นฟองแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวฟองของเขาจะยุบลงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เบสน้ำยำของเรา น้ำยำสูตรนี้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเช่นเดียวกันค่ะ แนะนำให้แช่ช่องแช่แข็งนะคะ เพราะว่ารสชาติของเราจะไม่เปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าเราแช่ในช่องธรรมดานะคะ รสชาติอาจจะเค็มขึ้น หรือความเปรี้ยวอาจจะลดลงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันค่ะหน้าร้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีมาม่าที่ลวกเอาไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ถุงแพ็คไว้ถุงละห้าบาท แล้วก็มีเห็ดหูหนูถุงละห้าบาท แล้วก็จะมีลูกชิ้นที่เราเสียบเอาไว้ค่ะ ลูกชิ้นก่อนที่เราจะนำมาวางแบบนี้นะคะ ให้เรานำไปนึ่งก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกค่ะ แล้วเราก็จะใช้หม้อหุงข้าวนะคะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่สมุนไพรค่ะ แล้วก็กดอุ่นตลอดเวลาเพื่อให้ลูกชิ้นมีความร้อนค่ะ สมุนไพรที่ใส่นะคะ ก็จะมีตะไคร้มะกรูดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการยำลูกชิ้นกันค่ะ เราจะคิดราคาตามลูกชิ้นนะคะ ไม้ละสิบบาท มาม่าห้าบาท เห็ดหูหนูห้าบาท เราก็จะใส่น้ำซุปก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำยำของเราแห้งค่ะ แล้วก็ใส่พริกยำของเราไปค่ะ อันนี้พริกยำจะผสมน้ำยำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อจะได้ไม่ข้นจนเกินไป แล้วเราก็ใส่น้ำยำเลยค่ะ ถ้าลูกค้าชอบเผ็ดนะคะ เราก็สามารถเพิ่มพริกได้ ถ้าลูกค้าไม่เอาเผ็ดก็เอาแค่น้ำยำอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าขอเปรี้ยวเราก็เติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำมาม่าลูกชิ้นของเราทำง่ายใช่ไหมล่ะ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยุ้ยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย